สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินแปลงหมายเลข 7.2 นะคะ ด้านหน้าแปลงอยู่ติดถนนคอนกรีตด้านหลังนะคะ อยู่ติดเลคนะคะ เราอยู่กันที่แปลง 7.2 เนื้อที่ 231 ตารางวา ราคาตารางวาละ 11,000 บาทนะคะ อยู่ติดสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศหลังจากที่เคลียร์ริ่งพื้นที่แล้วนะคะ แปลงนี้นะคะ ด้านหลังเรามีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงานะคะ ถือว่าสาธารณูปโภคพร้อมนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้โฉนดพร้อมโอนค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตแปลงต่อไปกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ